โอ้ย กว่าจะเจอไอ้ iMovie อัปเดตแล้วก็เปลี่ยนอีกแล้ว ต้องมาเริ่มใหม่ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ชีวิตคนเราก็งี้แหละ เรียนไปเสร็จแล้วก็ต้องมาเริ่มใหม่ เรียนแล้วเริ่มใหม่ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปเรื่อยๆ ก็เลยทำให้ใช้เวลาในการ ศึกษาค้นคว้า หรือว่าทำวิดีโออันนี้แบบว่านาน นานมาก ก็เหมือนจะยากแต่มันก็ง่ายขึ้นนะ iMovie อันใหม่ ก็ เราเข้าเนื้อหาดีกว่า ไร้สาระจังอะ ปล่อยมันไป เรื่องที่2ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้จะเป็นเรื่องของ หญิงสาว <laughs> คนหนึ่งก็ไม่สาวเท่าไหร่ละ เป็นแบบว่าวัยกลางคนแล้วเนาะ เรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายที่ทำหน้าที่ไม่ใช่ทำหน้าที่ มีอาชีพเป็นนักข่าว ต่อไป เรื่องที่2เป็นเรื่องของผู้หญิงคนนี้ เรามาดูกันว่าเขา เป็นใครมาจากไหนทำอะไร แล้วก็สิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันของเขาที่เขาคิดว่า มีความจำเป็นเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ เนื้อเรื่องของเธอก็ขึ้นต้นด้วยว่าคารินสแตน คารินก็เป็นชื่อต้น สแตนก็เป็นนามสกุล เธอชื่อคารินสแตน 33 อายุ 33 wohnt in Frankfurt ก็อยู่ที่เมืองฟรังก์เฟิร์ต Sie ist Sozialarbeiterin ก็ทำอาชีพเป็น ผู้ช่วยเหลือทางด้านสังคมอะไรเงี้ยเนาะ เป็นงานทางด้านสังคม und Hobby Fotografin Hobby ก็คืองานอดิเรก ขีด Fotografin ก็แสดงว่าเขามีงานอดิเรกเป็น ช่างภาพ แล้วเขาก็พูดว่า Ich brauche keinen Luxus ก็คือฉันต้องการ keinen คือไม่ Luxus ก็คืออะไรที่หรูหรา ก็แสดงว่าเขาไม่ต้องการอะไรที่หรูหรา Keinen Geschirrspüler und keinen Computer ก็คือไม่เอาเครื่องล้างจาน ไม่เอาคอมพิวเตอร์ใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ย Ich rauche nicht rauche คือสูบบุหรี่ nicht คือไม่ ฉันไม่สูบบุหรี่ Ich trinke keinen Alkohol Ich trinke ฉัน ดื่ม trinke คือดื่ม มาจาก trinken keinen ก็ปฏิเสธ แอลกอฮอล์ก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ฉันไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ Geld brauche ich nur für meine Kameras Geld ก็คือเงิน brauche ต้องการ เงินที่ฉันต้องการหรือว่าฉันต้องการเงินแค่ สำหรับ Kameras ก็คือกล้องถ่ายรูปเนาะก็คือฉันต้องการเงินแค่สำหรับซื้อกล้องถ่ายรูปหรือไม่ก็สำหรับกล้องถ่ายรูปอะไรเงี้ย Mein Fotolabor Mein Fotolabor ก็คือLabor ก็คือ lab อะเนาะที่เขาทำการล้างรูปล้างฟิล์มอะไรเงี้ยสมัยเมื่อก่อนที่ เวลาถ่ายรูปช่างภาพเนี่ยเขาจะต้องมี Fotolabor เอาไว้สำหรับล้างฟิล์ม อัดรูปออกมาแต่เดี๋ยวนี้เป็นดิจิตอลก็ไม่ต้องมีละแล้วก็ und für Filme ก็คือ ฟิล์มก็คือ ดูไม่ใช่ก็เหมือนถ่ายวิดีโอเนาะเขาเป็นช่างภาพ ทำงานอดิเรกเป็นช่างภาพก็จะต้องใช้ล้างฟิล์มทำเกี่ยวกับรูปภาพเกี่ยวกับหนังอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆของเขา Filme ก็เป็นพหูพจน์ของฟิล์มที่แปลว่าหนัง เขาถ่าย ทำวิดีโอทำหนังหลายๆอันอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็น Filme ต่อไป Der Rest ist nicht so wichtig. Der Rest ก็คือนอกนั้นที่เหลือ ist nicht ก็คือไม่เป็นสิ่งที่ไม่ so wichtig ก็คือไม่สำคัญไม่จำเป็นสำหรับฉัน Das stimmt คลิปก่อนหน้านั้นเป็น das stimmt nicht ก็คือไม่จริงอะไรเงี้ยแต่นี้ das stimmt ก็คือจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆ Ihr Bad ist eigentlich ein Fotolabor. Ihr Bad ก็คือห้องน้ำ ห้องอาบน้ำอะไรเงี้ยเนาะ ist eigentlich eigentlich ก็คือจริงๆแล้ว ein Fotolabor ก็คือเขาใช้ห้องน้ำเนี่ยเป็น Fotolabor เป็นห้องแลบที่ ใช้ล้างฟิล์มทำ หนังของเขาเนาะแล้วก็ Ihr Schlafzimmer อะไรเอ่ย ein Fotoarchiv ก็คือ ห้อง นอน Schlafzimmer ein Fotoarchiv ก็คือห้องเก็บสะสมรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเขาเป็นช่างภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเขาก็เลยเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ รูปภาพแล้วก็หนังนอกนั้นก็คือไม่จำเป็นสำหรับเขาเงินที่เขาใช้ส่วนใหญ่ก็จะใช้ ไปกับการ ซื้อกล้องถ่ายรูปดีๆ <laughs> หรือว่า อะไรอย่างนี้แหละประมาณนั้นคืออย่างอื่นก็ไม่จำเป็น ก็จบเรื่องของคนที่สอง ก็ยังไงก็ไปท่องคำศัพท์มาเยอะๆนะครับเพราะว่าเราสังเกตได้ว่าคำศัพท์มันจะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เขาจะพยายามใช้คำศัพท์เดิมๆซ้ำๆเพื่อเป็นการทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนมาด้วย ก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้แบบว่า เก่งขึ้นไปเรื่อยๆ